ทนมาหลายปีไม่มีอะไรดีขึ้น นุชวิลาวัลย์สุดทน จนต้องประกาศขายบ้านหนีปัญหากลิ่นเหม็น จากร้านขายปุ๋ยเคมีภัณฑ์ ห่วงสุขภาพพ่อแม่ที่กำลังป่วย เรียกได้ว่าอดรนทนสู้และเรียกร้องมานานหลายปี แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น จนต้องออกมาประกาศขายบ้าน เพื่อหนีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็น จากร้านขายปุ๋ยและเคมีภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ติดกับตัวบ้านเลยทีเดียวสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสวย นุชวิลาวัลย์อาร์สยาม ที่ปัจจุบันได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวมาเนิ่นนานกว่า สี่ ปี แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใด ซึ่งล่าสุดนุชวิลาวัลย์ก็สุดจะทนต้องออกมาโพสต์ประกาศขายบ้าน และร่ายข้อความยาวเหยียดเล่าถึงปัญหาที่เธอและครอบครัวประสบพบเจอมานานผ่านทาง Instagram ว่าประกาศขายบ้านสองหลังพร้อมที่ดินหนึ่งงานเจ็ดสิบแปดตารางวา สาเหตุที่ขายอยู่ไม่ได้ค่ะ เหม็นกลิ่นสารเคมีเข้าบ้าน เป็นปัญหามานานกว่า สี่ ปีที่มีร้านขายปุ๋ยและเคมีภัณฑ์มาอยู่ข้างบ้าน ส่งกลิ่นเหม็นจนไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ พ่อกับแม่ต้องอยู่แต่ในบ้าน ออกไปทำกับข้าวแป๊บๆ ก็แทบจะเป็นลม เพราะกลิ่นสารเคมีแรงมาก สูดดมเข้าร่างกายทุกวัน ร้องเรียนไปกว่า สามสี่ รอบ ก็แก้ไขที่ปลายเหตุก็เหม็นเหมือนเดิม ล่าสุดร้องเรียนไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ได้ผลสรุปว่าเขาจะออกไปสร้างโกดังเพื่อเก็บของอยู่ที่อื่นขอเวลาหนึ่งเดือน แต่ตอนนี้หนึ่งปีแล้วค่ะ โกดังไม่เกิดขึ้น และเขายังคงใช้ชีวิตปกติ โดยที่คนรอบข้างเดือดร้อนมากๆ เขาก็ไม่สนใจ คือบ้านนุชมีคนป่วยค่ะ แม่เป็นมะเร็งรักษาหายเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แต่ก็ต้องไปตรวจทุก สามถึงหก เดือน เฝ้าระวังกลัวมะเร็งกลับมาอีก ปัจจุบันแม่เป็นไทรอยด์เป็นพิษ มีภาวะหัวใจโต คุณพ่อเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ต้องทานยาอย่างต่อเนื่องคนป่วยก็ต้องอยู่ในที่ที่ support ร่างกาย มีอากาศที่บริสุทธิ์ ถ่ายเทสะดวก คำถามที่นุชอยากรู้คือ ร้านแบบนี้เข้ามาเปิดในชุมชนที่บ้านติดๆกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ สอง การที่คุณบอกว่ามีใบอนุญาตเปิดร้าน คนที่อนุญาตไม่ลงมาดูพื้นที่เลยเหรอคะว่าเขาไปเปิดที่ไหน รอบข้างเดือดร้อนหรือเปล่า สาม หน่วยงานที่ไหนสามารถช่วยให้คำแนะนำหนูได้บ้างคะ เดือดร้อนจริงๆ หลายครั้งที่เขาให้นายหน้ามาถามราคา และทางเราก็ได้เข้าไปพูดคุยถ้าจะซื้อขายก็เงียบค่ะ และก็มาได้ผลสรุปว่าเขาไปถามซื้อกับทุกคนในละแวกนี้แต่ก็ไม่ซื้อสักทีค่ะ ถามไปอย่างนั้นเพื่อยื้อเวลาไปเรื่อย ใครพอจะช่วยหนูและครอบครัวได้บ้างกราบขอร้อง ซึ่งหลังจากที่สาวนุชได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก